อ่าเรามาทำต้มจืดหน่อไม้นะคะ ต้มจืดหน่อไม้นี้เราก็ใส่ พริกไทยกระเทียมรากผักชีตำลงไปแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดลงไป ใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ นี่ต้มน้ำ ต้มจืดอะไรเอ่ย ต้มจืดหน่อไม้นะคะ ต้มจืดหน่อไม้ ต้มจืดหน่อไม้ ใส่ขนมปังสุกลงไป งั้นพี่เขาไม่กินหมูเยอะนะคะ เราก็ใส่แบบนี้เดี๋ยว เมียกินเองใส่แค่นี้พอ ที่เหลือใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเราจะทำแกงหน่อไม้ต่อนะคะ ต้มจืดก่อน ต้มจืดต้มจืดแล้วก็จะใส่เต้าหู้แทน ใส่เต้าหู้อ่อนแทนนะคะ ต้มจืด แล้วก็ใส่เต้าหู้อ่อนลงไปนะคะเต้าหู้ เต้าหู้อ่อน ไป ไป จืดหน่อไม้เต้าหู้อ่อน ทอด ใส่ ซอส ใส่รสดีนิดนึง ใส่เยอะนะคะ ใส่รสดีนิดนึง ใส่น้ำตาล ตาล สองช้อนก่อนไม่ต้องใส่เยอะนะคะสองช้อนชา แล้วก็ช้อนฟองออก อืม แล้วเราก็หน่อไม้ลงไปนะคะ นี่ต้มจืดหน่อไม้แล้วก็หน่อไม้ลงไป อันนี้ต้มจืดหน่อไม้ให้คุณพี่ ไป ต้มจืดหน่อไม้ แล้วเราก็ช้อนฟองก่อนนะคะ ขึ้น ต้มจืดหน่อไม้แล้วกินกับอะไร เราจะกินกับปลาดุกฟู ต้มจืดหน่อไม้ แล้วก็ใส่นี่ด้วย ใส่ยอดฟักทอง ใส่ ใส่ฟักฟักทอง ก็ใส่บวบ อืม อร่อย ต้มจืดหน่อไม้ ข้าวโพดอ่อน นี่ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปด้วย นี่ต้มจืดหน่อไม้ ต้มจืดหน่อไม้ของมันแบบ ทำ ใส่ยอดฟักทองด้วย ยอดฟักทอง อันนี้เราเอาไว้แกง เราจะไว้แกง ไว้แกง หน่อไม้ คุณพี่เขากินต้มจืดหน่อไม้ แต่เมียจะกินแกงหน่อไม้นะคะ ต้มจืดหน่อไม้ของเรา ก็เคี่ยวไว้สักพักหนึ่ง หน่อไม้เขาก็สุกแล้ว รอ รอผักสุก โอ้ย พอดีเลยรสชาติกลมกล่อมค่ะกลมกล่อม แล้วก็จะมาทำ จืดจืดแกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแกงหน่อไม้ต่อ ต้มจืด น่ากินไหมคะนี่ต้มจืดหน่อไม้ ใส่ยอดฟักทอง ให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่อง นี่เราก็ต้มจืดหน่อไม้ได้หนึ่งเมนูนะคะ ต้มจืดหน่อไม้ได้หนึ่งเมนูแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะทำแกงหน่อไม้ต่อ ต้มจืดหน่อไม้นี่กินกับอะไร กินกับ ปลาดุกฟูนะคะยำปลาดุกฟูปลาดุกฟู ปลาดุกฟู เราจะทำยำปลาดุกฟู กับข้าวนี่เราทำกินเองเนี่ยเขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออก ช้อนฟอง น้ำน้ำต้มจืดเขาจะได้ใส แล้วต้มจืด จะน่ากินนะทุกคน ไม่ต้องคนมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้าหู้อ่อนเขาเละ อืม อืมอืม อร่อย อันนี้ก็เป็นต้มจืดนะคะ ต้มจืดหน่อไม้ยอดฟักทอง เต้าหู้อ่อน อาหารของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำ ปรุงยำปลาดุกฟูต่อ อันนี้เราก็จะมาจัดจานนะคะ เราจะมาจัดจาน อันนี้ก็จะเป็นเราจะมาทำจัดจาน เราจะมาจัดจานทำ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ปลาดุกฟูค่ะอันนี้ปลาดุกฟู อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาดุกฟูนะคะเนื้อปลาดุกฟู น้ำจิ้มนี้ก็ ปรุงใส่น้ำตาลน้ำจิ้มเข้ามาอยู่แต่ว่า มันจะไม่อร่อยเท่าเรามาปรุงเพิ่ม เราก็จะมาปรุงเพิ่มใส่มะนาว ใส่น้ำตาล ใส่ น้ำจิ้มของเรานิดนึง ปรุงเพิ่มเข้าไป เพราะว่าของเขาปรุงมันมาจะไม่อร่อย เราก็เลยต้องมาปรุงเพิ่ม ถั่วนี้เราก็มาแกะเองนะคะ แกะถั่ว จัดจานค่ะจัดจาน เอานี้ลงไปเอาปลาดุกฟูลงไปนะคะ เราก็จะกิน ยำปลาดุกฟูกับต้มจืดหน่อไม้ นี่จะเป็นอาหารของคุณพี่นะ อาหารของเราจะแกงหน่อไม้เดี๋ยวเราจะแกงเปิด แกงหน่อไม้นะคะ แกงเปิดหน่อไม้ โรย โรยนะคะ แล้วก็จัดจาน ถั่ว ให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะถั่วโรย ถั่วถั่ว อืม ถั่วโรยถั่วโรย ก็ เอาหอมค่ะ นี่หอมแดงก็วางตรงข้างนะคะ ก็จะเป็น ต้นหอมผักชีแล้วก็วางข้างๆ เราจะไม่โรยนะคะเราจะไม่โรย วาง วางข้างจาน แล้วโรยจะทำให้ปลาเขาแฉะ จะวางข้าง แล้วก็จะทานคู่กับ น้ำจิ้ม นี่ เมนูของเราก็จะเป็น ยำปลาดุกฟูนะคะยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟูเสร็จแล้วก็ต้มจืด เดี๋ยวเราจะแกงหน่อไม้ นี่ก็จะเป็นอาหารของคุณพี่นะคะ มื้อนี้อาหารของคุณพี่ เราจะมาลงมือทานกันแล้วเดี๋ยวเมียจะทำแกงหน่อไม้ต่อนะคะ ก็จะเป็นเมนูนะคะ ยำปลาดุกฟูค่ะยำปลาดุกฟู ต้มจืดหน่อไม้ ก็ยำปลาดุกฟู พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ต้มจืดหน่อไม้นี่ก็คือใส่ยอดฟักทองใส่ยอดบวบด้วยนะคะ ใส่เห็ดด้วยแล้วก็หน่อไม้ด้วย เมนูอาหารมื้อเช้าของคุณพี่ นี่คุณพี่นะคะเดี๋ยวของเมียจะทำ แกง หน่อไม้อีกทีแกงเปิดแกงเปิด เขาเรียกว่าแกงเปิดเดี๋ยวน้องรัชจะทำแกงเปิดหน่อไม้ นี่ก็จะเป็นเมนูของคุณพี่นะคะเราทำอาหารทานเอง